ที่เมืองแห่งนี้ในทุกๆวันจะมีคนเสียชีวิตในแบบที่น่าสยดสยองอยู่ตลอดเวลา ผู้คนในเมืองต่างใช้ชีวิตโดยตระหนักว่าวันพรุ่งนี้พวกเขาอาจจะกลายเป็นเหยื่อของโชคชะตารายต่อไป ภาพยนตร์เริ่มต้นที่รัฐแอริโซนาในปี 1882 มันเป็นยุคที่ยากลำบาก อาหารนั้นหายาก โรคระบาดแพร่กระจายอย่างรวดเร็ว และทุกวันคือการต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอด มีแต่คนกล้าหาญและบ้าบินเท่านั้นที่สามารถยืนหยัดและมีชีวิตอยู่ได้ ที่เมืองเล็กๆแห่งหนึ่ง ชาวบ้านได้มารวมตัวกัน เพื่อรอชมความบันเทิงที่กำลังจะเกิดขึ้น ชายสองคนนัดดวลปืนกันในวันนี้ ชายคนแรกกำลังยืนรอชายคนที่สองอยู่ ทันใดนั้น สตาร์ก็วิ่งออกมาจากหัวมุมถนน เขาสะดุดล้มและลุกขึ้นมาอย่างรวดเร็ว ก่อนจะเข้าไปเผชิญหน้ากับคู่ต่อสู้อย่างทุลักทุเล ชายคนแรกบอกให้สตาร์คชักปืนออกมา แต่สตาร์คกลับรู้สึกประหม่าและพยายามเจรจาเพื่อยุติความขัดแย้ง โดยเสนอว่าจะขายแกะของเขาบางส่วนเพื่อชดใช้ความเสียหายที่แกะของเขาไปกินหญ้าในที่ของคนอื่น ชายคนแรกตอบตกลง โดยให้เวลาสตาร์ค2วัน ไม่เช่นนั้น เขาจะจัดการกับสตาร์คทันที เย็นวันนั้น ขณะที่สตาร์คนั่งอยู่ริมทะเลสาบกับแฟนสาว เขาเล่าความกังวลเกี่ยวกับการดวลให้หลุยฟัง แต่หลุยก็พยายามขัดจังหวะเพื่อบอกเลิกกับเขา แม้ว่าทั้งคู่จะคบกันมานานกว่า1ปี แต่หลุยอยากตามหาอะไรใหม่ๆในชีวิต คนยุคนี้มีอายุยืนไม่ถึง30 ปี เธอยังพอมีเวลาจึงอยากลองใช้ชีวิตเพื่อตัวเองดูสักครั้ง สตาร์ก็พยายามโน้มน้าวให้หลุยนั้นเปลี่ยนใจ แต่สุดท้ายเขาก็ทำไม่สำเร็จที่โรงเหล้าในเมือง ผู้คนกำลังสนุกกันอย่างเต็มที่ ชายคนหนึ่งนั่งอยู่บนเก้าอี้ พร้อมกับดอกทิวลิปสีเหลือง เขากำลังรอแฟนสาวของเขาเลิกงาน พนักงานคนหนึ่งถามเอ็ดดี้ว่าเขารู้สึกอย่างไรที่แฟนของเขาต้องรับแขกวันละ15 คน เอ็ดดี้ตอบว่าเขาไม่คิดอะไรมาก เพราะเขาเองก็ต้องทำงานหนักทุกวันเหมือนกัน ในตอนนั้นรูธได้เดินออกมาจากห้อง พอเห็นเอ็ดดี้เธอก็วิ่งเข้ามากอดเขาด้วยความดีใจ จากนั้นทั้งคู่ก็ออกจากตึกไปด้วยกัน พนักงานเตือนรูธว่าคืนนี้ยังมีลูกค้ารอเธออยู่อีกหนึ่งคน เอ็ดดี้กับรูธมาเยี่ยมสตาร์คที่บ้าน หลังจากได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับหลุย สตาร์คหยิบรูปถ่ายของหลุยออกมา รูปนั้นดูสวยมาก แต่เขาก็เสียใจที่หลุยไม่ได้ยิ้มออกมาตอนถ่ายมัน สตาร์คนั้นรักหลุยมาก และไม่เข้าใจว่าเขาทำอะไรผิด แต่เขาก็พร้อมจะทำทุกอย่างให้เธอกลับมา จากนั้นสตาร์คก็ชวนเพื่อนๆออกไปดื่มด้วยกันที่โรงเหล้า เขาโน้มน้าวทุกคนว่าตอนนี้พวกเรากำลังอยู่ในสถานที่และยุคสมัยที่เลวร้ายที่สุด ทุกสิ่งรอบตัวจ้องจะพรากชีวิตพวกเราไป ทั้งสุรา อาชญากร โสเพณี สัตว์ที่หิวโหย โรคร้าย และอินเดียแดง หรือแม้แต่อุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆ แค่จะเดินออกไปข้างนอกก็ยังมีงูหางกระดิ่งดักโจมตี จากนั้นก็ชี้ไปยังชาย3คนที่เป็นคนงานเหมือง พวกเขากำลังกินซี่โครงราดซอสอันเผ็ดร้อน เพราะลิ้นของพวกเขาไม่สามารถรับรู้รสชาติอื่นได้อีกแล้ว อาหารแบบนี้นำไปสู่ปัญหาด้านสุขภาพ เช่นท้องผูก ตะคริว ระบบย่อยอาหารล้มเหลว โรคไต และริดสีดวงรวมไปถึงลำไส้อักเสบและหากโชคร้ายพวกเขาอาจจะตายเพียงเพราะตดออกมาก็ได้ทันใดนั้นคนหนึ่งในกลุ่มก็ลุกขึ้นและตดออกมาเสียงดังจากนั้นเขาก็ล้มลงและเสียชีวิตไปสตาร์กเล่าต่อว่าท่านี่ยังไม่เลวร้ายพอทุกคนสามารถออกไปดูที่ด้านนอกได้เลยเขาชี้ไปที่ร่างของชายคนหนึ่งที่นอนอยู่ไม่ไกลนักร่างนั้นนอนอยู่ตรงนั้นมา3 วันแล้วและไม่มีใครสนใจจะเอาเขาออกไปหรือเข้าไปตรวจสอบสาเหตุการตายพอสตาร์กพูดจบฝูงหมาป่าก็เดินเข้ามาที่ศพและลากเขาไปต่อหน้าต่อตาทุกคนสตาร์กกลับมาที่โต๊ะและจบคำปราศัยเกี่ยวกับความโหดร้ายของดินแดนอเมริกาตะวันตกแต่คนอื่นๆที่ฟังอยู่กลับรู้สึกไม่พอใจพวกเขาโยนสตาร์กออกไปทางหน้าต่างสตาร์กจึงไปนั่งอยู่บนบันไดของโรงเหล้ารูธพยายามทำแผลให้กับเขาแต่สตาร์กไม่ยอมรูธทนเห็นสตาร์กอยู่ในสภาพนี้ไม่ได้เลยแนะนำให้เขาไปพูดคุยกับหลุยเพื่อปรับความเข้าใจสตาร์กคิดว่ามันเป็นความคิดที่ดีด้วยความเมาเขาจึงตัดสินใจไปหาหลุยทันทีเขาเคาะประตูบ้านของเธอพอหลุยเปิดมาและเห็นว่าสตาร์กกำลังเมาอยู่เธอก็ไม่อยากจะคุยด้วยหลุยผลักสตาร์กออกไปและปิดประตูใส่หน้าเขาทันทีที่ทะเลทรายชายชราคนหนึ่งกำลังนั่งอยู่บนเกวียนพร้อมกับสุนัขคู่ใจเขาพูดคุยกับมันพร้อมกับหมุนทองในมือเล่นทันใดนั้นกลุ่มชายขี่ม้าก็ปรากฏตัวชายชรารีบซ่อนทองของเขาและหยุดเกวียนกลุ่มชายขี่ม้าถามชายชราว่าเขารู้ทางไปที่เชอร์แมนครีกหรือไม่ชายชราจึงได้มอบแผนที่พร้อมกับอธิบายทางอย่างละเอียดแต่ก่อนที่พวกเขาจะจากไปผู้นำของกลุ่มก็เกิดสงสัยว่าชายชรามีทองคำอยู่หรือไม่จึงได้หยุดเขาเอาไว้ตอนแรกชายชรานั้นตอบปฏิเสธแต่สุดท้ายก็ยอมยกทองให้กับพวกเขาไปอย่างไรก็ตามครินผู้นำของกลุ่มได้ท้าให้ชายชรามาดวลปืนกันชายชราไม่มีทางเลือกจึงต้องยอมตกลงพอเริ่มนับถอยหลังครินก็โกงการดวลเขายิงชายชราเสียชีวิตตั้งแต่ยังไม่ทันนับถึง3ด้วยซ้ำหญิงสาวที่มาด้วยกันรู้สึกโกรธเธอไม่เข้าใจเลยว่าทำไมครินต้องฆ่าชายชราในเมื่อเขาได้ทุกอย่างที่ต้องการแล้วครินจึงบีบคอหญิงสาวและพูดออกมาว่าเธอไม่ควรโต้เถียงกับเขาต่อหน้าลูกน้องภรรยาที่ดีควรจะให้ความเคารพสามีหลังจากตรวจสอบแผนที่เรียบร้อยครินก็ตัดสินใจส่งลูอิสและแอนนาไปที่เมืองโอสตัมส่วนเขาและคนอื่นจะตามไปสมทบในอีก2 สัปดาห์ก่อนที่แอนนานั้นจะออกเดินทางเธอได้เหลือบไปเห็นสุนัขของชายชราจึงได้ตัดสินใจพามันไปด้วยกันทางด้านของสตาร์คเขาตื่นขึ้นมาในตอนบ่าย 3ก่อนจะเดินไปเข้าห้องน้ำที่ด้านนอกและได้พบกับเอ็ดดี้โดยบังเอิญเอ็ดดี้กังวลว่าสตาร์คจะเอาแต่เก็บตัวอยู่ในบ้านสตาร์คจึงบอกว่าเขาออกไปพบกับชาลีและชำระหนี้ไปหมดแล้วแต่เอ็ดดี้ก็ยังรู้สึกไม่สบายใจเขารู้ว่าสตาร์คกำลังเผชิญกับช่วงเวลาที่ยากลำบากและชี้ให้เห็นว่าสตาร์คไม่ได้ตัดขนแกะมา2 สัปดาห์แล้วสตาร์คจึงตอบกลับไปว่าเอ็ดดี้กลับไปเจอกับแฟนสาวที่รักเขาทุกวันเอ็ดดี้ไม่มีทางเข้าใจเขาหรอกเอ็ดดี้จึงแย้งขึ้นมาว่าแต่เขากับรูธยังไม่เคยมีอะไรด้วยกันเลยพวกเขาทั้งคู่เคร่งศาสนาและตั้งใจจะเก็บความบริสุทธิ์เอาไว้จนกว่าจะถึงวันแต่งงานพอสตาร์คได้ยินก็รู้สึกตกใจและเริ่มคิดว่า ชีวิตตัวเองอาจจะไม่ได้แย่อย่างที่เขาคิดต่อมาทั้งสองคนได้พากันเข้าไปในเมืองขณะกำลังเดินอยู่บนถนนสตาร์คเห็นหลุยกำลังกอดและจูบกับแฟนใหม่ของเธอเขาเสียใจมากและจมอยู่กับความคิดของตัวเองแต่เอ็ดดี้ก็ดึงสตาร์คออกมาจากความเศร้าโดยการชี้ให้เห็นว่ามีการส่งน้ำแข็งเข้ามาในเมืองทั้งคู่จึงเดินเข้าไปดูใกล้ๆทันใดนั้นเชือกที่ยกน้ำแข็งก็ขาดและน้ำแข็งก้อนใหญ่ก็ตกลงมาทับหัวคนงานจนเสียชีวิตทั้งสองคนจึงตัดสินใจเข้าไปที่โบสถ์ที่นั่นนักเทศน์กำลังกล่าวสุนทรพจน์เกี่ยวกับคนงานที่เพิ่งเสียชีวิตไปพร้อมกับสัญญาว่าชาวเมืองจะจดจำเขาทุกครั้งที่ได้ดื่มน้ำเย็นหลังจากจบพิธีนักเทศน์ได้แนะนำให้ชาวเมืองรู้จักกับสองสมาชิกใหม่ที่เพิ่งย้ายเข้ามานั่นก็คือลูอิสกับแอนนาซึ่งทั้งคู่วางแผนที่จะสร้างฟาร์มในเมืองในขณะเดียวกันหลุยได้เดินเข้าไปในร้านของแฟนใหม่เธออ้อนฟอยว่าตอนนี้เธอยังไม่มีชุดที่จะใส่ไปงานเทศกาลที่กำลังจะมาถึงเลยจู่ๆสตาร์กก็เดินเข้ามาในร้านฟอยถามสตาร์กว่าเขาเข้ามาที่นี่ทำไมเพราะร้านนี้ขายแค่ผลิตภัณฑ์ดูแลหนวดเคราสตาร์กบอกว่าเขาอยากจะลองไว้เคราดูบ้างก่อนจะกล่าวหาว่าฟอยแย่งแฟนของเขาไปซึ่งฟอยยืนยันว่าหลุยเป็นฝ่ายที่เลือกจะมาหาเขาเองพร้อมกับเหน็บว่าสตาร์กเป็นแค่คนเลี้ยงแกะจนๆที่ไม่สามารถดูแลเธอได้คืนนั้นแอนนากับลูอิสไปที่โรงเหล้าในขณะที่เอ็ดดี้กับรูธก็มาที่นี่เช่นกันเอ็ดดี้บอกกับรูธว่าเขาคิดว่ามันคงถึงเวลาแล้วที่พวกเราจะลองทำภารกิจด้วยกันในคืนนี้แต่รูธนั้นไม่เห็นด้วยโดยบอกว่าเธอเป็นคริสเตียนและพระเจ้าก็คงจะไม่ยินยอมให้เธอมีความสัมพันธ์กับใครก่อนแต่งงานขณะที่กำลังตกลงกันสตาร์ก็เดินเข้ามาบอกว่าเขาทนไม่ไหวอีกต่อไปแล้วและวางแผนที่จะย้ายไปอยู่ที่ซานฟรานซิสโกแต่จู่ๆลูอิสที่กำลังดื่มอยู่ในบาร์ก็ไปมีปากเสียงกับนักเลงคนหนึ่งซึ่งจบลงโดยการที่ลูอิสนั้นถูกยิงจึงทำให้เกิดการตะลุมบอนกันครั้งใหญ่สตาร์กับเอ็ดดี้จึงหลบไปด้านข้างและแกล้งทำเป็นต่อยกันเพื่อตามน้ำไปกับพวกเขาทันใดนั้นสตาร์ก็สังเกตเห็นว่าแอนนากำลังจะได้รับอันตรายเขาจึงรีบเข้าไปช่วยและพาแอนนาออกมาจากบาร์ได้อย่างปลอดภัยทั้งคู่จึงได้แนะนำตัวกันแอนนาได้เล่าถึงแผนการทำฟาร์มของเธอส่วนสตาร์ก็เล่าเรื่องหลุยให้แอนนาฟังจากนั้นทั้งคู่ก็สังเกตเห็นงูหางกระดิ่งอยู่ใกล้ๆแอนนาจึงบอกให้สตาร์กอยู่นิ่งๆและสื่อสารด้วยการขยับปากแบบเบาๆเธอแนะนำว่าพวกเขาควรจะไปเที่ยวงานเทศกาลด้วยกันและทำให้หลุยรู้สึกอิจฉาสตาร์กดูบ้างพอถึงวันงานสตาร์กกับแอนนาก็มาถึงพร้อมกันแอนนารู้สึกตื่นเต้นที่จะได้ถ่ายภาพเป็นครั้งแรกในชีวิตพวกเขาเดินเข้าไปหาช่างภาพและต่อคิวแอนนาเล่าให้ฟังว่าเธอเคยเห็นภาพคนยิ้มซึ่งมันดูแปลกมากเพราะคนสมัยนั้นเวลาถ่ายรูปมักจะไม่ค่อยยิ้มกันจู่ๆไฟแฟลชก็ระเบิดใส่ช่างภาพและไฟก็ลุกลามใส่คนที่กำลังถ่ายรูปอยู่ทำให้พวกเขาเสียชีวิตไปสตาร์กนั้นถอนหายใจ และบ่นว่าเหตุการณ์แบบนี้นั้นเกิดขึ้นทุกปี ทุกครั้งที่มีงานเทศกาลมักจะต้องมีคนตายอยู่เสมอ จากนั้นทั้งคู่ก็เดินไปเจอหลุยกับฟอยโดยบังเอิญทำให้เกิดการปะทะคารมระหว่างทั้งสองคู่ แอนนาเสนอให้พวกเขาไปที่ซุ้มยิงปืน เพื่อหาข้อยุติเรื่องนี้ ฟอยตอบตกลงในทันที โดยที่เขาเป็นฝ่ายเริ่มยิงก่อน และฟอยก็โชว์ฝีมือด้วยการยิงเข้าเป้าทุกนัด พอถึงตาสตาร์คเขาก็ยิงพลาดทุกนัด จนเสียเงินเดิมพันไป6 เซนต์แอนนาเห็นแบบนั้นจึงได้ท้าพนันอีกครั้ง โดยบอกว่าหากเธอยิงเข้าเป้าทั้งหมด ฟอยจะต้องจ่ายเงินให้เธอ1 ดอลลาร์ พอผู้คนที่อยู่รอบๆได้ยินก็พากันตกใจหมด เพราะไม่มีใครเคยเห็นเงินดอลลาร์จริงๆมาก่อน ฟอยนั้นตอบรับคำท้าอย่างมั่นใจ จากนั้นแอนนาก็ใช้ปืน2กระบอก และขอให้เจ้าของร้านเลื่อนป้ายด้วยความเร็วสูงสุด แต่แอนนาก็สามารถยิงเข้าเป้าทุกนัดได้อย่างแม่นยำ ฟอยนั้นโกรธมาก และจำใจจ่ายเงินเดิมพันให้กับเธอ ก่อนจะหันไปเยาะเย้ยสตาร์กด้วยความสะใจ สตาร์กที่กำลังโมโหสุดขีดจึงหลุดปากท้าฟอยดวลปืนด้วยกันในวันรุ่งขึ้น แอนนาเห็นท่าไม่ดี จึงได้เสนอให้เลื่อนการดวลออกไปอีก1สัปดาห์ และทุกคนนั้นก็ตอบตกลง หลังจากฟอยเดินจากไป สตาร์กก็เพิ่งรู้ตัวว่าเขาได้ทำเรื่องโง่ๆลงไปแล้ว สตาร์กสารภาพกับแอนนาว่าเขาไม่รู้วิธียิงปืนด้วยซ้ำแอนนาจึงสัญญาว่าเธอจะช่วยสอนให้กับเขาเอง วันต่อมาทั้งคู่ไปฝึกยิงปืนกันที่ทะเลทราย ระหว่างการฝึกแอนนาถามสตาร์กว่าหลุยนั้นไม่ดีตรงไหน เพราะเธอดูเป็นคนหยิ่งยโสและเอาแต่ใจ สตาร์กพยายามอธิบายว่าหลุยนั้นเป็นคนตลกใจดี แถมยังเลี้ยงแกะเก่งอีกด้วย พอพูดไปสตาร์กก็เริ่มสงสัยว่าหลุยเป็นคนแบบที่เขาคิดจริงหรือเปล่า จากนั้นแอนนาก็กลับมาสอนสตาร์กยิงปืนต่อ แต่สตาร์กก็ยิงพลาดเป้า แม้ว่าเป้าหมายจะอยู่ใกล้ๆก็ตาม พอถึงปลายสัปดาห์ สตาร์กก็เริ่มยิงปืนได้บ้างแล้วทำให้เขามีความมั่นใจมากขึ้น อีกด้านหนึ่งลูอิสกำลังถูกขังอยู่ในคุก พอผู้คุมเอาอาหารมาให้ เขาก็แกล้งทำเป็นหลับก่อนจะลุกขึ้นมา และทำการสังหารผู้คุมทันที ในขณะเดียวกัน สตาร์กกับแอนนากำลังเตรียมตัวไปที่งานเต้นรำ แอนนาสวมชุดราตรีที่ดูสวยงาม แต่กลายเป็นว่าชุดนี้ดูไม่เหมาะกับงานเต้นรำของที่นี่สักเท่าไหร่ สตาร์กรู้สึกเป็นกังวลว่าคืนนี้อาจจะเป็นคืนสุดท้ายในชีวิตของเขาแล้ว แต่แอนนาก็บอกให้สตาร์กเชื่อใจเธอ ทั้งสองได้พบเข้ากับฟอยและหลุยโดยบังเอิญ ก่อนที่ฟอยจะเดินไปหานักร้อง และขอเพลงเพื่อเริ่มการเต้นรำทุกคนในงานเต้นกันอย่างสนุกสนาน แต่สตาร์กก็ถูกผลักออกไป แอนนาเห็นแบบนั้นจึงชวนสตาร์กไปดื่มเหล้าด้วยกัน2คน แอนนาหยิบเหล้าไป1ขวด พร้อมกับแก้ว2ใบ เธอได้ใส่ผงบางอย่างเข้าไปในแก้วใบหนึ่ง ก่อนจะเดินเข้าไปหาฟอยและท้าให้เขาดื่มเหล้า ฟอยนั้นดื่มหมดแก้วอย่างรวดเร็วเพื่อโชว์สาว จากนั้นแอนนาก็เผยความรู้สึกที่เธอมีต่อหลุยอย่างตรงไปตรงมา ก่อนจะกลับไปหาสตาร์กทั้งสองคนกลับไปที่ฟาร์ม พวกเขานั่งคุยและดื่มเหล้าด้วยกัน สตาร์คขอบคุณแอนนาที่เชื่อมั่นในตัวเขา และแนะนำให้เธอได้รู้จักกับแกะตัวโปรดของเขาที่ชื่อว่าวัตสัน แกะตัวนี้มีของขวัญชิ้นเล็กมาให้กับแอนนาด้วย ซึ่งผูกอยู่บนหลังของมัน เธอแกะซองออกมา และได้พบกับรูปถ่ายของสตาร์คที่เขากำลังยิ้มอยู่ แอนนานั้นดีใจมากและเข้าไปจูบกับเขา แต่หลังจากนั้นเธอก็รู้สึกอายและขอตัวกลับบ้าน สตาร์คจึงได้เดินไปส่งแอนนาที่ประตู ทั้งคู่จูบกันอีกครั้ง โดยไม่รู้เลยว่า มีสายตาคู่หนึ่งกำลังแอบมองพวกเขาอยู่ นั่นก็คือลูอิสนั่นเอง ทางด้านของฟอยกับหลุย พวกเขากำลังอยู่บนเตียงด้วยกัน หลุยขอร้องให้ฟอยยกเลิกการดวลในวันพรุ่งนี้ แต่ฟอยนั้นตอบปฏิเสธ ก่อนจะบอกให้หลุยทำหน้าที่ของเธอต่อไป ขณะที่ฟอยกำลังจะถึงฝั่งฝัน เขาก็รู้สึกปวดอุจจาระขึ้นมาทันที เช้าวันถัดมาแอนนาเตรียมตัวไปเชียร์สตาร์กแต่จู่ๆก็มีเสียงเคาะประตู พอเธอเปิดออกมาก็พบว่าเป็นคลินในขณะเดียวกัน ชาวเมืองได้มารวมตัวกันที่ถนนใหญ่ สตาร์กยืนอยู่ตรงกลาง และกำลังรอคู่ต่อสู้ของเขาอยู่ ผ่านไปสักพัก ฟอยก็เดินออกมาแบบทุลักทุเล เขาดูอ่อนแอ และเหมือนคนกำลังป่วยหนัก พอมาถึงฟอยก็ทนไม่ไหว รีบเข้าไปคว้าหมวกของคนดู ก่อนที่จะอุจจาระลงไปในนั้น และกลับมายืนที่จุดดวลปืนอีกครั้ง แต่ตอนนี้สตาร์กไม่ได้อยากดวลกับฟอยอีกต่อไป เขาไม่ได้ต้องการหลุยอีกแล้ว และพยายามมองหาแอนนา สตาร์กบอกว่าแอนนามีความหมายกับเขามาก ความรักเป็นความสัมพันธ์ที่ทั้งสองฝ่ายต้องคิดเหมือนกัน หากหลุยมีความสุขกับฟอย เขาก็ยินดีจะปล่อยเธอไป หลังจากจบการดวล สตาร์กเดินไปหาแอนนาที่ห้อง แต่เธอก็ไม่อยู่ที่นั่น เขาจึงไปที่โรงเหล้าและบอกกับเอ็ดดี้และรูธว่าแอนนานั้นหายตัวไป ทันใดนั้นคลินก็เดินเข้ามา พร้อมกับประกาศตามหาชายที่จูบกับภรรยาของเขาเมื่อคืนก่อน คลินเข้าไปหาชายคนหนึ่ง พอไม่ได้คำตอบที่เขาต้องการ คลินก็ยิงชายคนนั้นทันที ก่อนจะบอกว่าคนที่ทำความผิดมีเวลาถึงเที่ยงวันพรุ่งนี้ ให้มาพบกับเขาที่ถนนใหญ่ คลินกลับไปเค้นคำตอบจากแอนนา ว่าใครเป็นคนจูบเธอ โดยขู่ว่าจะฆ่าสุนัขของแอนนาทิ้ง ถ้าเธอไม่ยอมบอกความจริงออกมา ในที่สุดแอนนาก็ยอมรับว่าเป็นสตาร์ค คลินนั้นเข้าไปจูบเธอก่อนจะเดินจากไป แต่แอนนาก็คว้าก้อนหินที่อยู่ใกล้ๆทุบเข้าไปที่หัวของคลิน จากนั้นภาพก็ตัดไปที่สตาร์คเขากำลังเก็บข้าวของเพื่อเตรียมตัวจะหลบหนี แต่พอมองออกไปที่หน้าต่าง ก็เห็นว่าแอนนากำลังขี่ม้ามาหาเขาที่บ้าน สตาร์คนั้นดีใจที่ได้พบกับแอนนาอีกครั้ง แต่เธอกลับบอกให้สตาร์ครีบหนีไปให้เร็วที่สุด ตอนนี้คลินรู้แล้วว่าสตาร์คคือคนที่จูบกับเธอ สตาร์คโกรธมากที่แอนนาไม่ยอมบอกเขาว่าเธอคือภรรยาของคลิน แอนนาอธิบายว่าเธอไม่อยากทำให้สตาร์คกลัวและทิ้งเธอไป เพราะเธอเองก็ชอบเขามากเหมือนกัน แอนนาเล่าว่าเธอต้องแต่งงานตั้งแต่อายุ 9 ขวบ เพราะไม่อยากกลายเป็นผู้หญิงแก่ที่อายุ 15 แล้วยังไม่ได้แต่งงาน ระหว่างที่ทั้งคู่ทะเลาะกัน คลินกับลูกน้องก็มาถึง สตาร์คบอกให้แอนนาหนีออกไปทางประตูหลัง และให้เธอใช้ทางลัดไปยังภูเขา ก่อนแอนนานั้นจะจากไป เธอได้เตือนสตาร์คว่าคลินจะยิงทันทีเมื่อนับถึง 2 พอคลินมาถึงที่หน้าบ้าน เขาก็สั่งให้ลูกน้องค้นหาตัวสตาร์ค พวกลูกน้องตรวจดูทั้งในบ้านและโรงนา แต่ก็ไม่พบอะไรเลย ที่จริงแล้วสตาร์คกำลังซ่อนตัวอยู่ในฝูงแกะ ในตอนที่ลูกน้องของคลินเผลอ สตาร์คก็แอบขึ้นม้าหนีออกไป แต่คลินก็ไหวตัวทัน และยิงปืนใส่เขาหลายนัด แต่ก็พลาดเป้า ทุกคนจึงออกไล่ล่าตัวสตาร์ค แต่สตาร์คก็กระโดดขึ้นรถไฟได้ทันเวลา และเข้าไปซ่อนตัวอยู่ในตู้สินค้า คลินเห็นเหตุการณ์ทั้งหมด และมั่นใจว่า สตาร์กจะต้องกลับมาอีกครั้งอย่างแน่นอน พอสตาร์กลงจากรถไฟ เขาก็เดินผ่านทะเลทราย และเตรียมตั้งแคมป์เพื่อพักผ่อน แต่จู่ๆหินก้อนหนึ่งก็ลอยมาใส่หัวของเขาจนหมดสติไป ภาพตัดไปที่เอ็ดดี้กับรูธซึ่งเตรียมจะทำภารกิจด้วยกัน รูธคิดว่าในเมื่อจอมวายร้ายอย่างคลินโผล่มาที่เมืองนี้แล้ว พวกเขาสองคนอาจจะตายได้ทุกเมื่อ เธอจึงยอมทำภารกิจกับเอ็ดดี้ก่อนแต่งงาน รูธได้แต่หวังว่าพระเจ้านั้นจะเข้าใจเธอ ทันใดนั้นแอนนาก็มาเคาะประตูห้อง และบอกว่าคลินกำลังตามล่าตัวเธออยู่ รูธจึงออกไปดูที่หน้าต่าง และเห็นเงาของใครบางคนกำลังขึ้นมาที่บันได เธอจึงรีบกลับไปที่เตียง พอประตูเปิดออกมา ลูอิสก็จ่อปืนไปที่ทั้งคู่ เอ็ดดี้ขอให้ลูอิสไว้ชีวิตพวกเขา พอลูอิสมองไปรอบๆ และไม่เห็นแอนนาจึงได้ปล่อยตัวทั้งคู่ไป แอนนานั้นหนีออกไปทางหน้าต่าง แต่พอกระโดดลงมา เธอก็ได้พบกับคลินที่ดักรอเธออยู่ ภาพตัดไปที่สตาร์คพอเขาได้สติกลับมา ก็พบว่าตัวเองกำลังถูกล้อมโดยชนพื้นเมือง พวกเขาเตรียมจะเผาสตาร์คเพื่อบูชาให้กับเทพเจ้า สตาร์คพยายามปะติดปะต่อเรื่องราวทั้งหมด ก่อนจะเริ่มพูดภาษาอินเดียแดงอย่างคล่องแคล่วทำให้ชนพื้นเมืองตกใจ และหยุดพิธีกรรมในทันที พวกเขาปล่อยตัวสตาร์คและเชิญให้เขาไปนั่งรอบกองไฟ สตาร์คเล่าเรื่องของเขาให้ทุกคนฟัง เขาไม่รู้ว่าต้องทำอย่างไรต่อไป และรู้สึกว่าตัวเองนั้นกำลังหลงทาง หัวหน้าเผ่าจึงได้แนะนำให้สตาร์คลองดื่มยาวิเศษ เพื่อค้นหาคำตอบดู สตาร์คก็กล้ากลัวๆเพราะเขาไม่ถูกกับยาที่ทำให้เห็นภาพหลอน แต่หัวหน้าเผ่าก็รับรองว่ามันจะช่วยให้เขาได้พบกับคำตอบที่เขาตามหา สตาร์คจึงรวบรวมความกล้า และดื่มยาเข้าไปแบบรวดเดียวหมด แต่ก็ต้องช็อกเมื่อพบว่าปริมาณที่เขาดื่มลงไป คือปริมาณทั้งหมดที่ชาวเผ่าตั้งใจจะแบ่งกัน สตาร์คตกอยู่ในภวังค์ทันที เขาเห็นภาพตัวเองในวัยเด็ก ตอนที่เขาพบว่านางฟ้าฟันน้ำนมไม่มีอยู่จริง เขาเห็นอับราฮัมลินคอล์นปลอมตัวอยู่ในงานรับปริญญา และยังจำเรื่องราวที่เขาพยายามจะสร้างความประทับใจให้กับหลุยโดยการจับม้าป่า แต่กลับลงเอยโดยการถูกกลุ่มคนแคระไล่ล่า ในตอนที่สตาร์กกำลังหนีเอาชีวิตรอด เขาก็หลุดเข้าไปในทุ่งหญ้าสีรุ้ง ที่นั่นสตาร์กเห็นแอนนากับหลุยกำลังทะเลาะกัน แอนนาต่อว่าหลุยว่าเธอตาบอดทั้งที่มีดวงตาอยู่เต็มหน้า พอหลุยหันกลับมาก็เผยให้เห็นดวงตาขนาดยักษ์ของเธอ สตาร์กนั้นตกใจจนกรีดร้องออกมา แต่จู่ๆก็มีเสียงเรียกปริศนาจากจุดที่อยู่ห่างออกไป พอสตาร์กหันไปมอง ก็เห็นแกะสวมหมวกกำลังเต้นและร้องเพลง ทันใดนั้น ประตูบานหนึ่งก็ตกลงมาจากฟากฟ้า พร้อมกับเสียงที่บอกว่านี่คือผู้พิทักษ์แห่งอนาคต หากสตาร์กพร้อม เขาควรจะเปิดประตูนั้นออกไป สตาร์กรวบรวมความกล้า และทำตามที่เสียงนั้นบอก เขาเห็นแอนนาอยู่ในชุดแต่งงาน ยืนอยู่ตรงหน้าเขา แต่พอกำลังจะเดินเข้าประตู ทุกอย่างรอบตัวก็หายไป นกอินทรีขนาดใหญ่ที่มีใบหน้าของคลินได้พุ่งโจมตีเขา หลังจากเอาชนะนกตัวนั้นไปได้ สตาร์กก็ได้สติกลับมา หัวหน้าเผ่าบอกว่าในภาพหลอน สตาร์กได้ต่อสู้ และเอาชนะนกอินทรีสีดำซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความกล้าหาญที่แท้จริง สตาร์คแค่ต้องเชื่อมั่นในความกล้าของตัวเอง และเขาจะได้พบกับความสุขที่เขาตามหา วันรุ่งขึ้น ชาวพื้นเมืองมารวมตัวกัน เพื่อส่งสตาร์คออกเดินทาง สตาร์คขอบคุณพวกเขาที่ให้ความช่วยเหลือ หัวหน้าเผ่านั้นยิ้มออกมา และตอบกลับไปว่าชนเผ่าของพวกเขามีสุภาษิตอยู่ว่า บางครั้งความสุขที่คุณตามหาก็คือการแบ่งปันยาวิเศษให้กับเพื่อนในกลุ่ม ในขณะเดียวกันคลินที่จับตัวแอนนาไว้กำลังรอคอยการมาถึงของสตาร์คชาวเมืองต่างซุ่มดูเหตุการณ์นี้ด้วยความระทึกพอสตาร์คมาถึงคลินก็สั่งให้ลูกน้องพาแอนนาออกไปก่อนจะกล่าวหาว่าสตาร์คแอบไปมีความสัมพันธ์กับภรรยาของเขาสตาร์คตอบปฏิเสธก่อนจะเสนอให้แก้ปัญหานี้ด้วยการดวลปืนคลินนั้นหัวเราะออกมาก่อนจะรับคำท้าของเขาทั้งสองคนยืนประจันหน้ากันและคลินก็เริ่มนับถอยหลังแต่พอนับถึง2สตาร์คก็ยิงปืนก่อนที่คลินนั้นจะได้ทันตั้งตัวกระสุนของสตาร์คยิงเข้าไปที่ไหล่ของคลินเขาจึงโต้กลับโดยการยิงปืนของสตาร์คจนหลุดมือสตาร์คคิดว่านี่คงเป็นวาระสุดท้ายของเขาแล้วจึงอยากจะพูดอะไรสักหน่อยเขาอ้อนวอนให้คลินปล่อยแอนนาไปเพราะเขาเองที่เป็นคนเข้าไปจูบเธอแต่จู่ๆคลินก็เริ่มรู้สึกไม่สบายตัวสตาร์คจึงได้เฉลยว่าเขาได้ใส่พิษของงูหางกระดิ่งเอาไว้ที่กระสุนเขารู้ดีว่าทักษะการยิงปืนของเขานั้นห่วยแตกแต่มันก็ทำให้คลินประมาทเขาจึงใช้ประโยชน์จากจุดนี้สตาร์คเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นในสัปดาห์ที่ผ่านมาทั้งการฝึกยิงปืนกับแอนนาและการได้รับความช่วยเหลือจากชนเผ่าแต่คำพูดของเขาก็ถูกขัดจังหวะเมื่อรูทประกาศว่าคลินได้ตายไปแล้วและคงไม่ได้ยินแผนการอันชาญฉลาดของเขาอีกต่อไปแอนนาฉวยโอกาสตอนที่ลูกน้องของคลินกำลังสับสนซัดพวกเขาจนหลุดออกจากพันธนาการและวิ่งเข้าไปหาสตาร์คทั้งคู่สวมกอดและจูบกันสตาร์คขอโทษที่เขาเพิ่งฆ่าสามีของเธอไปแต่แอนนาหัวเราะออกมาและบอกว่าเรื่องนั้นไม่ใช่ปัญหาเลยจากนั้นหลุยก็เข้ามาหาสตาร์คและขอนัดเจอกับเขาในคืนนี้สตาร์คนั้นตอบปฏิเสธเธอและบอกว่าตอนนี้เขาอยากโฟกัสกับตัวเองจากนั้นสตาร์คและแอนนาก็เดินจับมือกันออกไประหว่างทางแอนนาบอกว่าคลินถูกตั้งค่าหัวเอาไว้สตาร์คจะใช้เงินรางวัลนี้ยังไงดีแต่สตาร์คก็ไม่ได้คิดถึงเรื่องนี้เลยทั้งสองกลับไปที่ฟาร์มและสวมกอดกันท่ามกลางแสงอาทิตย์และหมู่แกะนับพันตัวภาพนั้นตัดไปที่งานเทศกาลชายคนหนึ่งเชิญชวนให้คนมาเล่นเกมยิงเป้าชายผิวสีจึงได้เดินเข้ามาที่ซุ้มและหยิบปืนพกขึ้นมายิงเจ้าของร้านทันทีก่อนจะพูดขึ้นมาว่าช่างหัวมันเถอะจากนั้นหนังเรื่องนี้ก็จบบริบูรณ์ครับ